เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 วันแล้วนะครับคุณผู้ชม กับโค้งสุดท้ายว่าใครจะได้รางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ในมายาทีวีอวอร์ดประจำปี 2024 ก่อนที่จะประกาศผลรางวัลในวันที่ 26 กันยายนนี้นะครับ และสุดท้ายแล้วผลจะออกมาอย่างไร คะแนนล่าสุด ศิลปินท่านใดจะมีคะแนนมากที่สุดนะครับ ขึ้นอยู่กับ FC แฟนคลับทุกท่านช่วยกันโหวตนะครับ ตามที่คุณผู้ชมนะครับ ติดตามการรายงานผลในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จะมีผลคะแนนล่าสุด และอันดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ FC แฟนคลับหลายท่าน อยากให้ศิลปินที่ตนเองรักและชื่นชอบ ได้รางวัลนี้ไปครอง แต่สุดท้ายแล้ว ผลจะออกมาอย่างไรนะครับ รอประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันที่ 26 กันยายน รู้กันทั้งประเทศนะครับคุณผู้ชม และจากผลคะแนนล่าสุด ในการอัปเดตคะแนนในระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 5 กันยายน ปี 2567 นะครับ อันดับเปลี่ยนแปลงมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม แต่ก็ยังไม่สิ้นสุดในการโหวตและยังคงมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอีกครั้งนะครับ เรามาดูอันดับล่าสุดในวันนี้เลยนะครับคุณผู้ชม เริ่มจากอันดับน้อยไปหามาก โดยจะเป็นผลจาก SMS เท่านั้นนะครับ เริ่มจากอันดับที่ 5 MG7 แอนอรดีก็จะมีผลคะแนนอยู่ที่ 14%นะครับ อันดับที่ 4 MG6 ลำไยไหทองคำก็จะมีผลคะแนนอยู่ที่ 17%นะครับ อันดับที่ 3 MG5 ต่ายอรทัยก็จะมีผลคะแนนอยู่ที่ 18%นะครับ อันดับที่ 2 MG1 ไรอันกัดบัณฑิตก็จะมีผลคะแนนอยู่ที่ 24%นะครับ และอันดับที่ 1 ได้แก่ MG3 นุกธนดลก็จะมีผลคะแนนอยู่ที่ 27%นะครับ และนี่ก็คือการรายงานอันดับผลคะแนนล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และยังเหลือเวลาอีก 2 วันก่อนปิดการโหวตในวันที่ 15 กันยายนนี้นะครับ และต่อมานะครับ ทางเพจมายาทีวีได้อัปเดตผลคะแนนจากคูปองบิ๊กโหวตที่ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ ร่วมกันส่งคูปองเพื่อโหวตคะแนนในช่องทางดังกล่าว และจะมีผลคะแนนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม MG6 ลำไยไหทองคำก็จะมีผลคะแนนอยู่ที่ 5% นะครับ MG7 แอนอรดี และ MG5 ต่ายอรทัยก็จะมีผลคะแนนเท่ากันอยู่ที่ 7% นะครับ และต่อมานะครับ MG1 ไรอันกัดบัณฑิต ก็จะมีผลคะแนนอยู่ที่ 34% นะครับ และอันดับที่ 1 ก็ยังคงเป็น MG3 นุกธนดลก็จะมีผลคะแนนอยู่ที่ 47%นะครับ และนี่ก็คือผลคะแนนจากคูปองบิ๊กโหวตล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และผลคะแนนก็ยังไม่สิ้นสุด จนกว่าจะถึงวันที่ 15 กันยายนในเวลา 23:59 น.นะครับ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยก็สามารถเข้าไปดูผลคะแนนด้วยตนเองได้ในเพจมายาทีวีได้เลยนะครับคุณผู้ชม ยังเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับคุณผู้ชม ในโค้งสุดท้ายนี้สำหรับการโหวตผลคะแนนให้กับศิลปินที่ท่านรัก และผลคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ผมก็เชื่อว่า ศิลปินที่ทุกท่านรัก นั่นก็คือที่หนึ่งในดวงใจของทุกคน และอยากให้ศิลปินที่ตนเองรัก ได้รางวัล ศิลปินลูกทุ่งแห่งปีไปครอง ก็สามารถร่วมกันโหวตเข้ามาได้อีกนะครับ ที่มายาทีวี ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้นะครับ และนี่ก็คือการแจ้งข่าวล่าสุดที่ผ่านมา สวัสดีครับ